ถ้าอยากเป็นนายกไหม
คือ ถ้าเลือกผมก็เป็น ถ้าไม่ถ้าประชาชนไม่เลือกผมก็ไม่ได้เป็น
เอาใช่ก็คือประชาชนเลือกแต่ท่านอยากเป็นไหมส่วนตัวถ้าท่านเป็นนายก
เพราะฉะนั้น
ท่านอธิบายให้ผมฟังเลยว่าท่านจะเข้ามาทำยังไงที่จะก้าวข้ามความขัดแย้งลดแมปอะ
ผมบอกไม่ได้หรอกครับนะครับส่วนผมเข้ามาผมจะทำทันทีแล้วกัน
มีวิธีที่จะทำแต่บอกไม่ได้
อ่าไม่ใช่บอกไม่ได้บอกได้แต่ว่าผมยังไม่บอก
อ๋อยังไม่บอก
อ่า
เออยังไม่บอกก็ต้องรอดูใช่ไหม
เราดูก่อนต่อไปให้ผมได้เป็นก่อนนะ
ท่านจะไปบอกฝั่งที่เป็นอนุรักษ์ไหมว่าเฮ้ยอย่ารัฐประหารนะเว้ยประวิตรอยู่ตรงนี้อะไรงั้นป่ะ
ไม่ต้องบอกครับเขาก็คงยังไม่มีใครรับอาหารผม
โอ้โห ประมาณว่าถ้าเป็นประวิตรนี่ไม่มีใครรัฐประหารแน่
ไม่มีนะครับ อ่า
สุขภาพท่านไหวจริงไหม
ผมเนี่ยหมอเขาตรวจแล้วผมฟิตเปรี๊ยะเลยนะ
หืม
เว้นขาอย่างเดียว
ฟิตเปี้ยเลย
อ่า
ทำไมท่านไม่รู้สึกว่าเฮ้ยเจ็ดสิบแปดแล้ว เหนื่อยพักดีกว่าผมจำได้ว่าท่านเคยบอกช่วงหนึ่งว่าแก่แล้วอะไรประมาณ
ก็ผมผม คือผมแก่แล้วก็จริงอยู่นะครับแต่ว่าผมก็ใช้
ผมไม่ได้ว่าท่านแก่นะเออเออ
เอ่อแต่ว่าผมก็ใช้ว่าผมใช้ความความเร็ว ความช้า
อืม
นะครับแล้วก็ความหนักแน่น
อืม
แล้วก็ ความเป็นคนตัวเบา
ทำทันทีเพิ่มเบี้ยผู้สูงวัยหกสิบปีขึ้นไป สามพัน สี่พัน ห้าพัน บาทต่อเดือน
ครับ
อันนี้ก็คือสวัสดิการเลย
สวัสดิการ
ถูกไหมฮะ
ถูกก็
ทำไมท่านไม่ทำตั้งแต่สมัยรัฐบาลนี้
เพราะผมไม่ได้เป็นนายก ถามวันนั้นถามว่าขาพี่ยังดีอยู่เปล่า
อ๋อท่านนายกถาม
ถามว่ายังยังยังเจ็บขาไหมอะไรเงี้ยผมบอกว่าก็ก็ก็ธรรมดาก็เดินได้อยู่
อ๋อ